ผมถามถึงในจังหวะวัยของการก้าวย่างของเขาก่อน น้องโย่งจะว่าไปแล้วตั้งแต่เล็กๆมาเป็นเด็กที่สุขภาพดีใช่ไหมครับ
ดีมาก
อืม
ค่ะ
อืม ดีมาเรื่อยๆตั้งแต่เล็กๆเลยเหรอฮะ
แข็งแรงมาก ใช่
ครับผม แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เอาใจใส่ดี
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วลูกคนแรกด้วยนะครับคุณครูนะฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ฟังมาถึงตรงนี้ปั๊บผมเข้าใจว่าหลายๆท่านก็คิดว่าครอบครัวของพี่ฮั้วก็น่าจะมีความสุขนะฮะใช่ไหมครับ แล้วน้องน้องโย่งนี่เติบโตจนเท่าไหร่ถึงจะมีน้องตีตี้ขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งคนนะครับ
สิบสามเดือน
ก็ห่างกัน สิบสาม เดือนนะคะ
ก็ปีหนึ่งอ่า
ปีเดียว
ปีหนึ่งกันหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะปีเดียวค่ะ
ก็พอมีน้องขึ้นมาปุ๊บ เป็นยังไงครับ ตอนนี้พี่กับน้อง
ก็รักกันมาก
โอ้ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะดูแลน้องดีนะคะ
อืม นั่นฮะพอพอเห็นแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าครอบครัวนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ
ฮะ
นะครับ พ่อแม่และลูกสองคน
ลูกสองคน
ลูกผู้ชายด้วย
ค่ะ
นะครับอ่าล่ะ ก็ว่ากันไปเด็กก็เรียนหนังสือนะครับเขาเรียนกันไปอย่างไรครับ จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ แล้วมีมีในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆ จนกระทั่งมีช่วงของการที่สุขภาพไม่ดีนะฮะตอนนั้นเนี่ยเอ่อพี่ฮั้วระแคะระคายหรือว่าสังเกตอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ไม่สังเกตเลย เพราะว่าเรามั่นใจว่าลูกเราแข็งแรงมาก
นั่นน่ะสิ
การเจริญเติบโตก็อยู่ในเกณฑ์ก้าวหน้าเกิน
กีฬา
เกินเพื่อนๆค่ะ
อา ฮะ
ทั้งคู่เลยนะคะ
ฮะ
เอ่อ จนอยู่มาวันหนึ่งเขาไอ
อืม
ไอไม่หยุด
อืม
รักษา หมายถึงว่าปกติถ้าเขาไอเนี่ย เราก็จะให้เขาทานยา
ฮะ
บางทีก็จัดยาจีนให้ทานก็จะหาย
อืม ฮะ
มาช่วงหลังเนี่ยเขาจะไม่หาย
อืม
ไอเรื้อรังประมาณหนึ่งเดือน ไอแห้งๆ โดยที่ไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้อะไรค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เลยพาเขาไปเช็คร่างกาย
อืม
ก็เลยพบ
ฮะตอนนั้นอายุประมาณเท่าไรครับ
อืม ช่วงนั้นก็ ยี่สิบ ย่าง ยี่สิบเอ็ด นะคะ
วัยรุ่นโดยเฉพาะสมัยนี้นะครับปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะสุขภาพค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
นะครับการป่วยไข้โรคธรรมดาหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าก็ก็เป็นกันอยู่แต่ว่าน้องโย่งบังเอิญไม่ได้เป็นโรคทั่วๆไปไปตรวจพบเป็นอะไรขึ้นมาครับ
อืม มีก้อนเนื้ออยู่บนขั้วปอด
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็มีบางส่วนกระจายไปที่ปอดทั้งซ้ายขวาแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก้อนเนื้อที่อยู่บนขั้วปอดนี่ก็ติดกับหัวใจ
อืม
ทับหลอดเลือดใหญ่ ทับหลอดลม
โอ้ครับผมอืมก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีอาการเป็นไข้เป็นอะไรมาเลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ครับผม
เพียงแต่ว่ามีการไอ มีอาการไอ
อืม อืม
แห้งๆ อย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้ว แล้วคุณพ่อได้ ได้ตรวจอะไรสุขภาพ เพราะว่าคุณ คุณพ่อเป็น เป็นคุณหมอ
เป็น หมอจีน
อ่า เป็นคุณหมอ
อืมทีนี้ในช่วงเวลานั้นก็คือคุณหมอตรวจเจอใช่ไหมครับหลายๆคนก็คงตกใจ
คุณพ่อเป็น ค่ะ
นะครับ ในในช่วงแรกเลย พี่เป็นคนรู้คนแรกหรือว่าคุณพ่อหรือว่าใครเป็นคนรู้คนแรกครับ
ช่วงนั้นคุณพ่อไปต่างประเทศกับน้องค่ะ
อ๋อ
ก็รู้พร้อมกันกับโย่งนะคะ
ฮะ ครับผม ก็คือคุณหมอบอกกับพี่
บอกต่อหน้าสองคนเลย
สองคนเลยครับผม
ค่ะ
พี่คงสภาพจิตใจตอนนั้นคงจะแย่พอสมควร
ก็ในใจก็คิดวางแผนหาวิธีว่าทำยังไงไม่ให้เขาตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับผม
แต่ขณะเดียวกันน้องเขาก็คงไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องโรคนี้มากเท่าไหร่ เพราะว่าเราเขาก็ยังเด็ก
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เจอโรคพวกนี้
อืม นั่นสิครับ
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่าสาเหตุที่มาเกิดจากอะไร
คุณหมอตรวจแล้วก็บอกว่าเป็นมะเร็งชนิดที่รักษาง่ายที่สุด
อ๋อ
เป็นมะเร็งขั้นแบบชนิดที่เรียกว่ารักษาง่ายที่สุด นักเรียนแพทย์ทุกคนต้อง
รู้จัก
รู้จักมะเร็งตัวนี้คือเจิมเซลล์
อืม ครับ ครับ
ค่ะ จะเป็นเซลล์ที่เด็กเขามีมาตั้งแต่เขาปฏิสนธิหรือไงเนี่ยค่ะ
ครับครับ
เป็นเซลล์ชนิดที่จะเอามาทำเป็นเส้นผม เป็นฟัน เป็นอะไร แล้วเด็กใช้ไม่หมด
อ๋อ ครับ
ใช้ไม่หมดเขาก็จะเหลือเอาไว้นะคะ
ครับ
แล้วอาจจะวิวัฒนาการมาเป็นก้อนเนื้อซึ่งส่วนมากจะขึ้นช่วงกลางของร่างกาย
อ๋อ อา
คือตั้งแต่หน้าผากลงมาลงมาจน
ครับ อ๋อ ครับผม
ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม อา ตัวน้องโย่งเองอาจจะไม่ค่อยรู้ เพราะว่าก็ ก็ยังหนุ่ม ๆ อยู่อะนะครับ
ก็คงไม่ได้สนใจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้ค่ะ
อา ครับผม ครับผม ก็บอกกันต่อหน้าทั้งสองคนนะครับ
ค่ะ
คุณแม่เองตอนนั้นก็คือหาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่จะหาวิธีการรักษา ปรึกษาคุณหมอใช่ไหมครับว่าคุณหมอให้คำแนะนำยังไง?
คือ ในใจก็คิดว่าทำยังไง เอ่อ พอรู้ก็กระจายไปแล้วนี่ก็ในใจก็คิดว่าขั้นสุดท้าย
อ๋อ อืม
แบบนี้ เพราะว่าจากฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรเนี่ยสแกนไปทำ
ครับ
ซี ที สแกนด้วย ปอดซ้ายปอดขวานี่ก็มีหลายก้อนแล้วอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับผม อืม ณ จุดตรงนั้น คุณหมอให้คำแนะนำอย่างไรครับ?
คุณหมอก็บอกว่าชนิดนี้รักษาหายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ถามคุณหมอว่าแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่หาย
อา
คืออะไร คุณหมอบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่หายก็คืออาจจะรักษาหายไปสองปีแล้วกลับมาเป็นใหม่
อืม
ใจเราก็คิดว่าเราคงไม่ใช่
ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์นั้น
ผู้โชคร้ายที่จะอยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์นั้นค่ะ
อา ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีกำลังใจ
ใช่
นะครับ แล้วถัดจากนั้นไปเริ่มต้นอย่างไรต่อครับ?
คืนนั้นหลังจากกลับบ้านก็คือย้ายที่นอนนอนกับลูกเลยค่ะ
อา ครับ ครับ
นอนกับเขาเขาก็หลับสบาย เราก็หลับสบาย
หมายถึงตอนนั้นโย่งเขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเสียกำลังใจหรือ
เขาก็คิด เราก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเล่าให้ใครฟังนะลูก พอไปถึงเขาก็บอกพี่เลี้ยงบอก
อืม อ๋อ
โทรบอกเพื่อนบอกอะไรหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็ยัง
อาครับๆ
ยังไม่รู้ถึงความน่ากลัวของโรคนี้
แต่คุณหมอยังไม่ได้บอกเป็นมะเร็ง
อืม
บอกว่าเป็น
บอกแล้วค่ะ
เป็นออก บอกเลยว่า
บอกเลย
ก็บอกวันนั้นเลย
เป็นมะเร็ง
อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็จุดนั้นก็คงจะมีคำแนะนำในการที่จะดูแล
ก็คือต้องให้คีโมอย่างเดียว
ให้คีโมอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผม แล้วน้องเขาก็ยังไม่ทราบว่าการให้คีโมนั้นเจ็บปวดทรมานขนาดไหนนะครับ
ใช่
คุณแม่เองก็ ก็คงรู้สึกไม่ต่างกันกับลูกอะใช่ไหมครับ?
ก็แม่ก็หา รุ่งขึ้นก็หาหนังสือเกี่ยวกับมะเร็งทั้งหลายมาอ่านนะคะ
อาๆ ครับผม แล้วก็นำสิ่งต่าง ๆ คำแนะนำต่าง ๆ ที่มีเอามาค่อย ๆ ใช้นะครับ
ใช่
ดูแลเขาอย่างไรครับ ตอนที่เขา เขาเริ่มป่วยแล้วพอรู้ว่าเป็นโรคนี้
ก็เริ่มคีโมนะคะ
ครับ
คีโมซึ่งคุณหมอบอกว่าจะเป็น ห้า คอร์ส
อืม
คอร์สละ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ
อืม
แต่ด้วยคุณหมอมั่นใจมากว่ารักษาหาย
ครับ
ก็ไป ไปคีโมแบบไปเช้าเย็นกลับ
ครับ
คือทำเสร็จก็กลับบ้านไม่ต้อง
อืม
แอดมิด ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็กำลังใจดีนะก็
อืม
มีหวังว่าหาย ก็คิดว่าหายอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อา แล้วก็ตลอดเวลา ระยะเวลาที่ให้คีโม เอาตั้งแต่ต้น ๆ เลย เขามาเล่าให้ฟังไหมครับว่า เขาเจ็บปวดแล้วเขาลำบากยังไงบ้าง?
เขาไม่มีอาการแพ้อะไรเลยค่ะ
อ๋อ ยังหนุ่มยังแน่น
อือฮึ
อืมซึ่ง
ใช่
ซึ่งโดยหลักการทางการแพทย์มีโอกาสน่าจะรักษาหายอย่างที่พี่ฮั้วบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาจะมีอาการเมื่อมีคอร์สที่ เริ่มคอร์สที่สามอะไรอย่างเงี้ยปลาย
ครับ
ปลายนิ้วเขาจะชา
อ๋อ
ซึ่งจุดนี้ก็อยากบอกว่า บอกคุณหมอที่รักษาโรคมะเร็งที่ให้ ให้คนไข้คีโมนะคะ ว่าควรจะบอกผลข้างเคียงให้คนไข้รู้ตั้งแต่แรก
อืม
ว่าคุณให้คีโมแล้วคุณจะมีผลข้างเคียงจุดใดบ้าง
ครับ
ปลายประสาทนี่จะถูกทำลาย
อา
แม้เลิกคีโมแล้วรักษาหายแล้วก็ยากที่จะกลับคืนมา
อืม
อันนี้เป็นความเจ็บปวดที่เรามารู้ครั้งหลัง
ครับ
คือรักษาไม่หายแล้ว แล้วลูกนี่ปลายประสาทนิ้วชา
อ๋อ
เพราะจะเล่นเปียโนไม่ได้
ครับ
อ๋อ
จะจับปากกาเขียนหนังสือก็ไม่เป็นตัว
อ๋อ
ก็ถามคุณหมอว่าเพราะอะไร คุณหมอก็บอกนี่คือผลข้างเคียงของการให้คีโม ก็ถามบอกว่า เราก็ถามคุณหมอต่อว่าจะรักษาหายไหม ถ้าเราเลิกคีโมแล้ว
อา
คุณหมอก็บอกยาก
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบ ก็คือ ไม่ว่าจะหายหรือไม่หาย ปลายประสาทก็ถูกทำลายไปแล้ว
อะฮะ อ๋อ
นะครับ
ก็จะเป็นความเจ็บปวดของแม่จุดหนึ่งที่ว่า
อืม
เขาชอบเล่นเปียโน
ครับ
ระยะหลังก็จะเล่นไม่ได้
ครับ อืม ก็คือเข้าใจว่าเป็นคนที่รักดนตรีนะครับ
ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมด้วยนะครับ พี่ฮั๊วครับ แล้วอาการของน้องโย่ง ห้า คอร์ส คอร์สละ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ถึงแม้จะไม่แพ้ แต่ว่าผมเข้าใจว่าคุณแม่แล้วก็ทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง ก็คงจะต้องดูแลพวกเขาอย่างดี ดูแลน้องโย่งอย่างไร ในกรณีที่พอเข้าไปรักษาแล้ว
เข้าไปรักษาแล้วคอร์สที่ หนึ่งถึงสาม นี่จะไม่แพ้ แต่พอคอร์สที่สี่ เซลล์ทั้งหลายก็ถูกทำลายแล้ว
อืม
จะเริ่ม เริ่มมีอาการแพ้
ฮะ
หลังจากจบคอร์ส
อืม
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเขาจะเพลีย
ครับ
จะเพลียแล้วก็มีอาการคลื่นไส้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็จะไปหนักเอาคอร์สสุดท้าย
ฮะ
คอร์สสุดท้ายก็จะเริ่มเจ็บปวด
อ๋อ
คือช่วงที่เขาแพ้เขาก็จะเจ็บปวดทั้งตัว เมื่อย เมื่อยก็เหมือนปวดกระดูกเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะเป็นอยู่ สองสาม วัน
ฮะ
ซึ่งเขาจะบอกว่าหม่าม้าถ้ารักษาไม่ ไม่ได้ก็หยุดเถอะ
อืมเขาเป็นคนพูดเองเลย
ทรมาน ใช่
ครับผม แล้วหม่าม้าบอกไปว่าไงครับ
ก็ช่วงนั้นยังมีความหวัง เพราะคุณหมอบอกยังมีอีกวิธีหนึ่ง
ฮะ
ที่จะทำได้ก็คือการสเต็มเซลล์
อืม
เราก็เริ่มศึกษาสเต็มเซลล์ ก็ถามคุณหมอว่าสเต็มเซลล์ทำอย่างไร
อือฮึ
คุณหมอบอกตัวสเต็มเซลล์เนี้ยรักษาได้ผลกับมะเร็งเลือด
อืม
แต่ทางปอดนี่ยังไม่เคย คุณจะเป็นรายแรก
ฮะ อา
ก็คุยกับลูกบอกลอง ลองดูไหมเราเป็นรายแรกนะลูก
อืม
ถ้าหายหรือไม่หาย ถ้าหายก็ดี ถ้าไม่หายเราก็เหมือนลูกก็เหมือนเป็นอาจารย์ใหญ่ให้คุณหมอ คือเหมือนเปิดทางทางนี้ให้กับวงการแพทย์ไทยอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
เขาก็พยักหน้า